อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ ผมเด็กชายฟาวซันศรีโหนครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกบาลีศรีหนครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทัพฟารีศรีหนครับ
วันนี้เราจะมากิน นกกระทาทอด
มีแค่ตัวเดียวเนี่ยนะ
แบ่งกันสามคนแล้วก็แหนม อันนี้อะไรนะลูกชิ้น
ลูกชิ้น
ฮอทดอกครับ
อ๋อฮอทดอกแล้วก็
ฮอทดอกแตงกวา
อ่ะ
แตงกวาทรง
แล้วก็น้ำจิ้ม
พร้อมแล้วลุย
ไปครับนี่ครับนกกระทาที่ซื้อจากซื้อเหล้าเขียวครับสดๆร้อนๆแต่ก็ไม่ร้อนนะครับเย็นแล้วเนี่ย โอ้โหดูครับขาเรียวๆนี่ครับ กินปะ เอาดิ กินปะ ระดับน้องอ่ะไม่ต้องไอ้เนี่ยหรอก กินส่วนขาน้องต้องกินส่วนตูดโอเคปะ น้องกินตูดมันนะ
ก็สวัสดีคนดู TikTok ด้วยนะครับ
ครับ
ตอนนี้กำลังไลฟ์สด TikTok ด้วยก็ ฝากเพจฝาแฝดแสบ Channel นะครับ แล้วก็ฝากติดตาม TikTok ด้วยนะ
ต้องเกิดแบบนี้เป็นของคุณนะ
อันนี้อะไรมันเนี่ยฟอฟัน
ขาครับ ใช่ไหม ครั้งแรกครับ
ค่ะ
นี่ปัญหาครั้งแรกเลย ถูกแล้วครับตัวละ25อร่อยด้วย นี่ครับ หน้าก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนะครับ ไม่เป็นไรนะ อร่อยครับ ผมไม่ค่อยได้กินผักเลย
เปรี้ยว
ไม่รู้เหมือนกัน จะกินทรงจะกินยังไงดี แตงกวามันทรงแปลกๆ
วันนี้ไปเรียนแขกกันมาไหม
ไปครับ
ครับ
เรียนอยู่ที่ไหนเอ่ย
สุเหร่าแดงครับ
ดารุนอาบิดีนใช่ไหมครับ
สุเหร่าแดงครับใช่ครับ
ใช่ครับ
เรื่องนี้ดี ดีจริงครับ
ฟันไหนบรรยายว่าไข่นกกระทาอร่อยไหม
อร่อยครับรสชาติก็เหมือนไก่เนาะ ว่า ลูกเจี๊ยบแน่เลย พี่ขอลูกเจี๊ยบขอลูกเจี๊ยบมาทำมาวะ น้องกระทาครับน้องกระทาก็ต้องน้องกระทาโหน่าสงสารน้องมากเลยครับแต่ก็ เฮ้ยเอา อ๋อส่วนหัวไปเลยน้อง อร่อยวะ
ไม่ชอบกิน
เอา สมองครับ ผมจะฉลาดเหมือนนกแล้วครับ นี่ผมจะบินได้แล้วนะครับ จัดไปครับ
หวานเจี๊ยบ
หวานเลยครับ จืด แต่อร่อยครับ ทางฝั่ง TikTok ลืมให้ดูสมองเลยอ่ะ มันจะจืดหน่อยนะเนี่ย ถ้า EP หน้าเนี่ย ขออะไรก็ขอที่เป็นหัวแพะนะครับ ผมอยากกิน โอเคไหมหัวแพะเยอะๆนะครับ อย่าลืมนะหัวแพะนาย FC คนดูอย่าลืมนะ ผมอยากกินหัวแพะ ปีกมันคือสุดยอดมากๆเลยครับ อร่อยครับ
ลองกิน
ทักทาย TikTok หน่อย
สวัสดีครับคนดูทาง TikTok ใครรู้ก็ขอให้หล่อๆรวยๆครับขอกดใจด้วย จุ๊บๆนะครับ เหมือนเขาชอบเหมือนไก่นะแต่สมองมันไม่เหมือน เขาเคยกินสมองไก่ปะ อ๋อเคยกินตอนไก่อบโอ่ง จำได้ไหมไก่อบโอ่งอะครับ รู้ทุกคนต้องจำได้นี่ FC ตัวยงต้องจำได้อยู่แล้ว โอ้ยแล้วจะมี FC ตัวยงแล้วปะ ก็ สำหรับเขาลั่นกินไรก็หัวแพะแล้วครับ สำหรับวันนี้ ก็จะลาไปก่อนแต่อย่าเพิ่งคำคมครับ เอาคำคมได้ไหม
ยังไม่ได้
เอาคำคมเนี่ยเอาคำคมเลย
ไม่รู้
เอาไม่มีคำคมแล้วนะครับก็ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อน อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับ